I'm used to falling in love with love, but I'm breaking my habit 'cause you turn me on to my heart's desire. Now I'm dying to let you know what I feel is some kind of wonderful, some kind of magical.
เดี๋ยวจะออกไปรับรถกันนะคะ โดยมีป๊าป่าพาไปค่ะ นี่รถป๊าป่าเขาจะมีบอกนะคะว่าเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 15.8 กิโลต่อลิตรค่ะ แล้วก็ตอนนี้เหลือน้ำมันวิ่งได้ประมาณ 69 กิโลนะคะ แล้วก็อันนี้อะไร Eco การขับ 99% ในเรื่องของ Eco ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน ประหยัดอย่างเงี้ยเหรอคะ ประหยัด 99% เอ้ย ประหยัด 99 คะแนน ก็ฟังก์ชันการใช้งานคือดีค่ะ สะดวกสบาย ป๋ามาส่งนะคะ แล้วเขาก็จะกลับเลยค่ะ เดี๋ยวมีเข้าไปในร้าน เอ้า ออกทางนี้แล้วให้มีลงมาเดินทำไมเนี่ย โอเค เราก็เข้ามาในร้านกันค่ะ อ้าว นี่รถเรานี่ อ๋อ เขามาวางเตรียมไว้ให้แล้ว เราจะขับรถกลับบ้านแล้วนะ ด้วยความตื่นเต้นว่าแบบขับได้ไหมอ่ะ ไม่คุ้น โอ้ย เอาเขาจะไปโบกรถให้เราเหรอเนี่ย <laughs> รอก่อน รอก่อน ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ขับกลับมาใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ ป๊าเพิ่งเคยเห็นรถครั้งแรกนะคะเนี่ย ก็ใหญ่ไหมอ่ะ ก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง ถ้าเทียบกับรถข้างๆแล้ว อ๋อ ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย เอ๊ะ รู้สึกจะจอดรถเอียงหรือเปล่า ข้างหลังนั้นก็เป็นของที่เราเอามาจากรถคันเก่านะคะ ปล่อยไปก่อน อะไรก็ไม่รู้ ก็มีเกรงๆบ้างนะคะ ตอนขับ เพราะว่าเรายังไม่มั่นใจ ยังไม่ชิน กุญแจเขาให้มา2อัน ดูแล้วน่าจะแบบขับง่ายอยู่ค่ะ แล้วก็ต้องระวังเบาะเลยเนี่ย ไม่ให้เปื้อนห้ามเด็กกินขนมและน้ำบนรถเลย นี่ป้าเขาเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเริ่มไปทำงานแล้วค่ะ ก็มาทำรถอะไรของเขาอยู่ นี่นะมากลับมาแล้ว นี่นะไม่มาดูรถมาม่าหรอ นี่นะก็ยังไม่เคยเห็นรถมาม่าเหมือนกัน เฮ้ยมันไม่ใช่สีดำ มันเป็นสีแบบอะไรอะ <laughs> สีแบบเข้มๆอะ มีความวิ้งไงลูกวิ้งวิ้งไม่ใช่แบบดำสนิท มาดูประจำที่หนูซิที่หนู เป็นยังไง เนี่ยต้องห้ามเอาแบบขยงขยะขึ้นมาบนรถเลยนะ ไหนลองขึ้นไปนั่งดูอย่าให้โดนสีครีม <laughs> ไม่เลยครูบอกว่าให้ไปหาซื้อที่รองมากลัวเท้าเปื้อน ลองนั่งข้างหลังกันดูซิ ฮะ ไม่รู้เปิดได้มั้งลูกเปิดได้อยู่ เปิดไว้สิลูกเปิดไว้ไหมเอาไว้ใส่แก้วใส่อะไรกัน นี่ตรงนี้ก็มีปรับอุณหภูมิอะไรได้เองลูกอ้ออันนี้มี เก้าอี้อุ่นด้วย ข้างหลังก็มีนะคะเนี่ยฮีเตอร์ ฮีเตอร์ตรงเก้าอี้ แต่นั่งข้างหลังเราก็ไม่ได้แคบนะขาก็โอเคอยู่ หนูนั่งเป็นไงนั่งได้หนูนั่งได้เนาะ
前電気あった。
หนูต้องเห็นไหมมันเป็นสีครีม หนูต้องอย่าให้มันเปื้อน <laughs> ระวังแค่นี้เลยต้องทำตัวแบบว่ารักรถให้มากขึ้นละ ได้มีที่ชาร์จแบตด้วยตรงนี้ ข้างหน้าเป็นไงสวยไหม
何あれ？
อ๋อมันเป็นพวกปุ่มปรับอุณหภูมิปรับนู่นนี่นั่นหลายอย่างอะลูก อะไรนะนี่นะชอบรถป้าป่ามากกว่าเหรอ ก็นี่นะเป็นผู้หญิงไงนี่นะก็จะชอบรถเล็กๆแบบรถญี่ปุ่นทำไม
こういうやつとかご飯食べるところとかさ、看板変えれる。
อะไร อะไรลูก
あそこの看板変えれるの。
คาบ้าตรงไหนเหรอที่เบาะนั่งเหรอ
なんか一。
อ๋อ คันนี้แหละน่ารักแล้ว
ครีม
สีครีมสวย รถคันนี้ไม่มีทีวีหรอ มันก็เอาไม่มีทีวีเหรอเนี่ยแต่ก็จริงๆเราก็ไม่เคยได้ดูทีวีอยู่แล้วนะ คันเก่าเวลารถมันวิ่งมันก็ไม่มีทีวีอยู่มันก็ปิดอยู่แล้วนี่ ก็เลยแบบไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วว่าต้องมามีทีวีไง ปุ่มนี่จริงๆไม่มีอะไรนะคะมีดูเยอะไปงั้นแหละ ที่แท้ก็แบบว่าเป็นปุ่มแบบ อากาศแอร์ต่างๆแต่ว่ามันแยกส่วนไงคะฝั่งนี้กับฝั่งนั้นน่ะคือแยกกันได้ฝั่งนี้จะปรับอุณหภูมิต่างกันกับฝั่งคนขับก็ได้ ต้องขนาดนั้นไหมอ่ะ
なんでこういう
แต่ชอบที่เลื่อนเบาะนะเนี่ยมันเลื่อนได้แบบโอ้โห หลายอย่างมาก สนุกสนานในการเลื่อนเบาะใช่ลองได้ลูกลองได้ เลื่อนไปเลื่อนมาหน้าหลังอะไรเงี้ยได้หมดนี่คืออะไรบ้างล่ะเนี่ย
これ
น่าจะไม่ได้ใช้ไฟต่างๆไฟมั้งลูก แล้วก็ตรงนี้มีที่ใส่การ์ด ETC นะคะ ตูมันหนักกว่าคันเก่านะคะเนี่ยต้องให้นี่นะต้องค่อยๆระวัง
To you, why did you take so long to come to me? Maybe you were waiting round for me too. So Feel you're some kind of wonderful, some kind of magical woman. My love's for real. I need to show you right now. Take a look at me now. I can't explain for the life of me what you did to me.
ต้อง
When I met you last summer, you set me free. You believed in me. Now you're here with me. And
หนูว่าไซส์มันใหญ่ไหม มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูดิ เฮ้ยทำไมมันดูใหญ่เลยล่ะทีเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ขับคันใหญ่ได้อยู่ โอ้โห นี่ก็ลอง โอ้ยนอนได้เต็ม ปรับได้อย่างสนุกสนานนะคะ นี่คือกำลังลองตัวนาวี เพราะว่าไม่คุ้นอะว่าแบบจะกดอะไรยังไง เลือกอะไรยังไงไม่รู้เลยอะ แต่เขาให้พูดได้นะ แต่พูดไปแล้วแบบเหมือนไม่ตรง <laughs> หรือเราสำเนียงไม่ดี เดี๋ยวเราจะแบบลองขับรถนะไปที่ธนาคารก่อนเลย ทำธุระก่อน แล้วริคุอยู่ไหนนะทำไมยังไม่เห็นริคุ
Here with me, and we're walking on cloud nine. Wide awake, and each step that I take is a celebrate. When my
ธนาคารนะทำธุระแป๊บหนึ่งเด็กๆเขารอในรถค่ะ
free, you believed in me. Now you're here with me, and we're walking on cloud nine.
แป๊บมาที่บ้านแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทำความสะอาดบ้านแม่น้ำ
Oh, we're walking on cloud
เร็วนี่ยังอยู่รถนะเนี่ย รักรถมาก ไปกันต่อค่ะ มาวันแรกก็ได้ขับนั้น
I'm used to falling in love with love, but I'm breaking my habit 'cause you turn me on to my heart's desire. Now I'm dying to let you know.
มาถึงที่บ้านแล้วนะคะทำความสะอาดกัน เนี่ยกว่าจะจอดได้อะใช้เวลายึกยักอยู่นานมาก <laughs> อุ๊ย อันตรายไปไหมเนี่ย โอ้โห ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หินก้อนเนี้ย กลัว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะมีลูกค้ามาพักค่ะ เลยแบบโอเครีบมาทำความสะอาดก่อนเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะหาที่ซักผ้าแถวนี้นะ เราไปซักประมาณ1ชั่วโมงระหว่างนั้นก็ไปกินข้าว เอ๊ะ อันนี้มาหาที่ซักผ้านะหาไม่เจออยู่ไหนเขาบอกอยู่ตรงนี้ <laughs> อ้าวอยู่ไหนลูก ข้างหน้าหรือเปล่า มีที่ซักผ้าอยู่ตรงคุราซูชินะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับอีออนทาวน์ เดี๋ยวเราเอามาซักตรงนี้เลย
洗濯物を入れ、ドアをしっかり閉めてあるかご
อ๋อ เอาเงินใส่ตรงนี้ได้เลย ซักผ้าไว้เสร็จเราจะมากินข้าวกันตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้มันก็มีอยู่กี่ร้านเองมี3ร้านนะคะ กินร้านไหนดี ร้านเขาปิดกันที่บ่าย 3นะนี่บ่าย 38โอ้แล้วเขาเปิดทีนึง 5 โมงเย็นจะมีร้านให้เรากินไหมเนี่ย ร้านนี้ก็ไม่เปิด ซะงั้น แถวนี้เขาไม่ค่อยมีคนนะเขาไม่ได้เปิดทั้งวันนะคะมักจะเปิดแบบ 11 โมงถึงบ่าย 3แล้วก็ 5 โมงถึงตอนเย็น และร้านนี้ล่ะเปิด ขึ้นรถกลับไปที่เดิมนะคะไปกินร้านคุราซูชิเพราะว่าเปิดชัวร์ มาที่คุราซูชิแล้วตรงนั้นน่ะที่เราซักผ้าไว้ก็นี่เหมือนกันใกล้ๆ คือจริงๆไม่ได้อยากจะกินซูชิก็มันมีอย่างอื่นให้สั่งค่ะสั่งอย่างอื่นก็ได้ แต่ก็คุราซูชิไม่ค่อยได้มากินนะคะนานๆมาทีเนี่ยเขาเปิด 11 โมงถึง 5 ทุ่ม ถ้าเราเป็นพวกชอบกินข้าวตอนบ่าย 3บ่าย 4ซึ่งเขาปิดกัน อ๋อช่วงนี้เขาเป็นอิคุระแฟร์นะคะ อันนี้เป็นแบบเหมือนกับว่าธีมเอ็กซ์โปค่ะก็จะมีอาหารของประเทศต่างๆด้วย อันนี้เป็นของอะไรเนี่ยประเทศอะไรลูกบังกลาเทศเหรอ คือที่นี่เขายังมีซูชิหมุนๆให้เราแบบว่าหยิบได้อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นที่ฮามาซูชิไม่มีแล้วก็ที่ซูชิโร่เขาจะเป็นแบบเราสั่ง 100% เลย นี่ราดซอสอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่อันนี้อร่อยไก่ป๊อปแบบจิ๋ว นี่นึกว่าจะเบื่อซูชิซะแล้วนะคะก็สั่งมาเยอะเหมือนเดิม ถ้าตอนเล็กๆนะคะเนี่ยเด็กเขาจะชอบอันนี้คือกินไป5จานแล้วมันจะแบบมีกระจะปองลงมา อาจจะไม่ลงมาก็ได้ส่วนใหญ่หลังๆไม่ค่อยลงมาก็เลยไม่กินเลย เนี่ยมันจะเป็นเอาจานมาใส่ในนี้ให้ครบ5จาน ส่วนของมีก็ขอเป็นอันนี้ก็เป็นข้าวหน้าเทมปุระนะคะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งกินซูชิไป นี่ก็ลองสั่งขนมบังคลาเทศมาชิมนะคะเหมือนกับเป็นแบบโดนัทอะค่ะ คือมันเป็นเหมือนโดนัทแล้วก็เอาน้ำหวานๆมาราดเฉยๆอะคือจริงๆไม่ต้องราดน้ำก็ได้ก็คือโดนัทธรรมดาสมัยก่อนนี่เขาต้องให้พนักงานมานับจานนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนับแล้วเพราะว่าตรงจานน่าจะมีชิปอยู่แล้วก็บอกว่าราคาเท่าไหร่เรากินจานเท่าไหร่ไปบ้างกี่จานอะไรเงี้ยแค่ใส่เข้าไปในช่องนี้ ร้านนี้ก็ใช้ point ได้นะคะจ่ายด้วย point ไปเลย เสร็จก็ซักผ้าเสร็จพอดีค่ะ มากันอีกรอบนะคะเอาผ้าที่ซักแล้วมาเก็บ ห้องข้างบนนะคะห้องนี้แบบตื่นเช้ามาปุ๊บเห็นซากุระปั๊บเลย เต็ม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  เดินมาดูซากุระแถวบ้านเราเรียกว่าข้างบ้านแล้วกันนะใกล้มาก อุ้ยสวย ในบ้านเรานะคะ แล้วก็ปึ้ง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  มาตรงนี้ก็ซากุระเลยจ้า เฮ้ยสวย เนี่ย ตรงนี้นะคะมีป้ายเขียนเป็นภาษาเวียดนามบอกว่าห้ามทิ้งขยะลงในแม่น้ำนั่นแปลว่าคนเวียดนามมาทิ้งเหรอ นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะ อุ๊ยสวยมาก โอ้โหสวยงามมากใกล้บ้านสุดๆใกล้บ้านแบบไม่คาดคิดมาก่อนด้วยนะคะ ความฮาอยู่ตรงนี้ที่แบบไม่เคยรู้เลยว่าข้างบ้านที่ตัวเองซื้อมีซากุระเพิ่งมาเห็นตอนซื้อเสร็จซะงั้นออกไปบ้านเราเดินมา ไม่กี่ก้าวถึงแล้วค่ะเนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่แค่ฝั่งนี้นะฝั่งนู้นก็ซากุระรัวๆไปค่ะใครมาพักตอนนี้คือแบบโอ้โห ออกจากบ้านมาปุ๊บอ้าวถ่ายรูปซากุระได้เลย เนี่ยเดินยาวๆไปได้เลยค่ะถึงตรงริมแม่น้ำสุดนู่นเลยนะคะแม่น้ำใหญ่อะ ตรงน้ำนะคะน้ำใสสวยเลย ก็ต้องมาพักช่วงไหนแล้วเนี่ยช่วงปลายเดือนมีนาถึงเนี่ยค่ะต้นเดือนเมษาเนี่ยถึงจะได้เห็นซากุระแบบนี้นะคะ เดินมานิดนึงอ้าวบ้านเราแล้ว ใกล้จริงๆเลย แล้วแบบที่ผ่านมาเราก็พยายามหาที่ดูซากุระมากมายไปมาอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง อะไรลูกเดี๋ยวจะต้องซื้อที่ใส่มาใหม่ เอารองเท้าอยู่ไหนไม่ใส่รองเท้าลูก
で、こっちの方が綺麗だよ。
เท้ามันจะสกปรกกว่ารองเท้านะลูก ทำอะไรอยู่เล่นเกมเหรอ เรียกไม่ได้ยินเลยนอนเหรอ นอนเหรออ๋อสงสัยเหนื่อย เดี๋ยวซื้อที่ใส่ก่อนสั่งก่อน
แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ じゃあね。
I'm used to falling in love with love, but I'm breaking my habit 'cause you turn me on to my heart's desire.